ทุกครั้งที่ผมตื่นขึ้นมา ผมจะรู้สึกเหมือนว่าผมลืมบางสิ่งบางอย่าง ที่สำคัญมากๆ ผมลืม ใช่แล้ว ใช่แล้ว ใช่แล้วผมลืม ผมลืม ผมผมลืมตา ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ สิบเก้า เรื่องน่ารู้ของเรื่อง Hazbin Hotel โรงแรมป่วนเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เกือบเกือบจะหนีไปพักร้อนแล้วไอ้โรงแรมนรกป่วน คลิปนี้จะเป็นของ อี พี หนึ่ง เท่านั้นนะครับ ก็ที่วางเอาไว้นะ จะมีจัดอันดับตัวละครกับจัดอันดับเพลงที่ชอบ ไอ้จัดอันดับตัวละครนี่ผมขอเก็บเอาไว้ก่อน เพราะเรายังรู้สึกว่าเรายังรู้จักตัวละครไม่ดีพอนะครับอาจต้องมีซีซั่นสองซีซั่นสามสักนิดนึงแล้วค่อยมาจัดกัน ส่วนจัดอันดับเพลงอันนี้ผมยังพอรู้สึกพอจัดได้หน่อย แต่ไหนๆก็จัดแล้วก็อยากจะรู้หน่อยว่ามันมีแบบเรื่องน่ารู้อะไรไหมไง ก็ไปดูให้มันมันมันมีนะ แต่มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นน่ะ ก็เลยเอาทั้งตอนมาเติมเลยก็แล้วกันนะ ก็เช่นเคยนะครับ ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไปหรือว่าตรงไหนมันยังไม่ครบถ้วนนะ ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ คนไหนคอมเมนต์ดีๆเดี๋ยวผมปักหมุดเอาไว้ให้ โอเคขอบคุณครับไปไปเริ่มกันเลยดีกว่า หนึ่ง แสดงความเคารพใน animetion ในช่วงแรกที่เล่าถึงการเนรเทศลูซิเฟอร์ นั้นเป็นการแสดงความเคารพต่อภาพยนตร์ animetion ของลอตเต้ไรนิเกอร์โดยเฉพาะอย่างยิ่ง animetion The Adventure of Prince Agnet เธอเป็นใครและ animetion นี้มันยังไง เธอเป็นคนที่คิดค้นและบุกเบิก animetion เงาครับ ส่วน animetion อันนี้เป็นอันที่แบบขึ้นหิ้งนะของ animetion เงาที่เขาสร้างขึ้นมา ไอ้จ้าน่าเคารพน่าเคารพ สอง แสดงความเคารพแบบต่อเนื่องวิปซี่ป๊อปหรือคุณวิเวียนเมดราโนผู้สร้าง Hazbin Hotel กล่าวในการให้สัมภาษณ์ว่า เพลง Happy Day in Hell น่ะมันเป็นการแสดงความเคารพต่อเพลง Belle จาก Beauty and the Beast เป็นเพลงที่พูดถึงความต้องการที่จะทำความรู้จักกับโลก และแสดงถึงสิ่งที่ต้องการ ซึ่งเป็นฐานที่สมบูรณ์แบบสำหรับสิ่งที่วิปซี่ป๊อปต้องการใน Happy Day in Hell ไอเพลงที่มันนะบองชูบองชูอะไรสักอย่างใช่ไหม
Bonjour. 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 Bonjour.
และในการสัมภาษณ์อีกรายการหนึ่งวิปซี่ป๊อปยังกล่าวอีกว่าจริงๆแล้วมันยังมี Good Morning Baltimore จาก Hairspray และก็ After Today จาก A Goofy Movie ด้วยนะ
To the smiles and the streets that I love. Good morning, Baltimore.
Laughing since I can remember, but they're not gonna laugh anymore.
สาม จุดจบที่ต้องป่าวประกาศท่าที่ชาลีทำในช่วงใกล้จบเพลง Happy Day in Hell ของเธอนั้นเป็นภาพเดียวกับที่ใช้ในการโปรโมทบนบัญชีทางการบน Twitter สี่ ภาพปกอัลบั้มเพลงวาดโดย Silent Sound ห้า ไม่มีอะไร หก ออกจากโลกปกติ ชื่อตอนในตอนแรกที่มีชื่อว่า Overtune นั้นมีความหมายถึงเพลงที่ใช้เปิดเป็นเพลงเกริ่นนำในการแสดงละครเวทีหรือพวกโอเปร่า ถ้าภาษาไทยก็คือเพลงโหมโรงนั่นเอง มักจะเป็นการดึงท่อนต่างๆที่น่าจดจำหลากหลายบทเพลงที่มีอยู่ตลอดทั้งเรื่องมาผสมผสานเข้าด้วยกันในรูปแบบของเพลงบรรเลงเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นในการพาให้ผู้ชมก้าวออกจากโลกความเป็นจริงเข้าสู่โลกของละคร ขอบคุณแหล่งความรู้ครับ เจ็ด ไม่มีใครแก่เกินเรียนอลาเตอร์เจ้าแห่งพอดแคสต์ผู้ชื่นชอบวิทยุถึงเขาจะดูไม่ชอบพวกวิดีโอทีวีพวกสื่อสมัยใหม่ก็จริงนะแต่อลาเตอร์ใช้กล้องเป็นนะเว้ยทั้งกองถ่ายคลิปมีการตัดต่อไอ้จ้าแปลว่าถึงจะไม่ชอบแต่ก็ทำได้นะไม่หยุดที่จะเรียนรู้เป็นอะไรที่น่าเอาเป็นแบบอย่าง แปด อาจอ้างอิงถึงรายการในชีวิตจริงรถบรรทุกคันหนึ่งที่ชาลีเดินผ่านในช่วงเพลง Happy Day in Hell นั้นมีเพลง It All Cake อยู่ ซึ่งอาจอ้างอิงถึงรายการในชีวิตจริงที่เรียกว่า Is It Cake อันนี้มันคือบอลลิงอะส่วนอันนี้มันคือเค้กว้าว เก้า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนแรกนั้นห่างจากตอน pilot อยู่ เจ็ด วัน เราจะสังเกตได้จากนาฬิกานะครับที่จะมีแบบ สามร้อยหกสิบห้า วันแล้วจะมีคนมาล่าแล้วอะไอ้ตอนนี้เหลือแค่ สามร้อยห้าสิบแปด วันเท่านั้นผ่านมา เจ็ด วันไอ้ย่าเก็บรายละเอียด สิบ มีการอ้างอิงถึง Lady and the Tramp ในช่วง Happy Day in Hell ตอนที่เดินผ่านเมืองคาดิบาวจะเห็นได้ว่ามีมนุษย์กินคนกำลังกินไส้กันอยู่นะครับซึ่งมันจะมีความเหมือนกับ Lady and the Tramp มากเลยก็คือการอ้างอิงถึงนี่เองเรื่องนี้เคยดูตอนอนุบาลและก็จำอะไรไม่ได้เลยนอกจากเหมือนจะมีคนเอาสปาเกตตี้มาให้ใช่ไหมฉากนี้ไม่มั่นใจแฮะ สิบเอ็ด นิปตี้ดาราใหญ่ในระหว่างการเตรียมโฆษณาของโรงแรมนิปตี้ทำท่าของมาริลินมอนโรหนึ่งในสิบนักแสดงหญิงที่ยอดเยี่ยมตลอดกาล สิบสอง สัญลักษณ์ของศาสนาคริสต์หน้าต่างของสถานทูตสวรรค์ประดับด้วยไม้กางเขนคริสเตียนซึ่งเป็นสัญลักษณ์หลักของศาสนาคริสต์นี่เอง สิบสาม อดัมทำลายกำแพงที่สี่จะมีอยู่ฉากหนึ่งที่อดัมหันมาพูดกับคนดูโดยตรงนะครับหันมาแล้วแบบไอ้ ugly people อ่ะไอ้คนน่าเกลียดน่ะ สิบสี่ ซี่โครงอดัมกินซี่โครงซึ่งเป็นการอ้างอิงถึงวิธีที่อีฟภรรยาคนที่สองของเขาถูกสร้างขึ้นมาโดยใช้ซี่โครงของเขานั่นเองตามคัมภีร์เก่าแก่กล่าวไว้ว่าพระเจ้าได้สร้างมนุษย์ชายคนแรกขึ้นมาจากดินซึ่งนั่นก็คืออดัมและต่อมาก็ได้ใช้ซี่โครงของอดัมสร้างอีฟขึ้นมานี่เองมาห้าข้อหลังจากนี้คือห้าข้อที่ผมไม่เข้าใจนะครับก็มันเป็นอะไรที่เราต้องดูมาเยอะๆหน่อยถึงจะเข้าใจนะก็อันแรกก็มีการอ้างอิงถึง Helluva Boss มันมันอ่านอย่างนี้ใช่ไหมใช่แหละชื่อของบริการจัดส่งรถบรรทุกที่ชาลีนั่งไปนั้นมีการอ้างอิงถึง Helluva Boss ซึ่งเป็นซีรีส์ในเครือของ Hazbin Hotel เช่นกันอ่ะผู้สร้างเดียวกัน สิบห้า มีการอ้างอิงถึง Ladybug อดัมและรูททำการชกหมัดแบบพาวอิดอาจเป็นการอ้างอิงถึงการชกหมัดที่มีชื่อเดียวกับฮีโร่ผู้มีตำแหน่งในเรื่อง Ladybug อ่ะอันนี้เราก็ไม่เคยดูนะ สิบเจ็ด อดัมมีการพูดถึงการมีเพศสัมพันธ์กับลูกไก่คุณธรรมในเทววิทยาคริสเตียน คุณธรรมคือทูตสวรรค์ลำดับที่ห้าที่สูงที่สุดซึ่งมีรายชื่ออยู่ในลำดับชั้นของทูตสวรรค์คำว่าคุณธรรมมักเป็นคำคู่กับบาปทั้งเจ็ดประการซึ่งตรงกันข้ามกับบาปที่เกี่ยวข้องโดยตรงไม่มีใครรู้ว่าการใช้คุณธรรมที่อดัมหมายถึงคืออะไรสิบแปด เมื่ออลาสเตอร์และแว็กกี้เตรียมที่จะสร้างโฆษณาให้กับโรงแรม อลาสเตอร์ได้ใส่ตัวเอง แว็กกี้ แองเจิลดัส ฮัท และนิปตี้ ในชุด pilot ที่คล้ายกับชุดจากอลาสเตอร์รีพีส สิบเก้า Angel Dust ชมเชยแว็กกี้อย่างประชดประชันด้วยคำว่าคุณทำได้ดีมากช่างคอด You doing great อะว่าใจนะ เป็นการย้อนกลับไปสู่การ์ตูนภาคก่อนของ Angel เรื่อง Dirty Healing เป็น comic นะครับว่าด้วยเรื่องราวก่อนที่ Angel Dust จะมาเข้าที่โรงแรม Hazbin Hotel ก็ผมก็ยังไม่เคยอ่านนะ อ่านเรื่องย่อมาผ่านๆเห็นบอกเป็นเหตุการณ์ที่ก่อนจะมาเข้าเฉยๆอืม เฮ้ยน่าอ่านเหมือนกันนะ มาถึงเวลาประเด็นหลักของคลิปแล้ว คือตอนแรกผมกะทำคลิปนี้เพื่อหมายหัวเพลงโดยเฉพาะเลยว่าแบบ เออเรื่องนี้มีเพลงอะไรบ้างนะ จะได้แบบ list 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 เอาไว้ จะได้ครบๆตอนจัดอันดับจะได้ง่ายๆนะ เพลงแรกของ อี พี หนึ่ง ก็คือ Happy Day in Hell เป็นเพลงเกี่ยวกับความฝันและความหวังของชาลีที่ต้องการเปลี่ยนแปลงนรก แต่งโดยแซมฮาร์ปกับแอนดรูอันเดอร์เบิร์ก เพลงนี้ท่อนที่ผมชอบจะอยู่ช่วงเปิดนะครับ ที่แบบ โอ้โห ฟังแล้วแบบ โอ้โคตร musical musical เลยโคตรชอบเลย กับท่อนช่วงเข้าเมืองกินคนนะครับ ท่อนนี้มันจะมีความมันขึ้นมาก็เลยชอบนะ
I can do this. Somehow I know it. I'll get heaven behind my
ไฟนรกโหมและโถมวิญญาณฉันให้ร้อนเรา
และมีม้วนลวดน้ำแหลมคมบาดถู
ฟินจากหนังเปลือยโป๊ดองทั้งหลายก็ hello ไปชมยอดการแสดงของพี่ชักน้ำพุ่งโชว์ไปสู่เมืองที่สุขใจ
เพลงนี้ถ้าถูกจัดอันดับจะอยู่แถวแถวกลางๆนะครับ ไม่ถึงขั้นชอบมากขึ้นหิ่ง แต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ชอบไง มันอยู่ยังอยู่เกณฑ์ชอบอยู่ ส่วนเพลงต่อไปก็คือ Hell is Forever เพลงแนวป๊อปร็อกที่ทำให้เห็นถึงความสิ้นหวังของนรก คือแบบตอนแรกชาลีก็ร้องถึงความหวังต่างๆ นานา และพอมาเห็นอดัมปุ๊บก็โอ้โอ้เห็นแล้วอ๋อทูตสวรรค์มันไม่เอาอะไรเลยนี่หว่า มันมันฆ่าเอามันน่ะถ้าทางจะขออะไรไม่ได้อยู่แล้ว ประเด็นนี้ผมแอบเข้าข้างสวรรค์อยู่หน่อยๆนะครับ ผมคิดว่าแบบถ้าคนในนรกขึ้นสวรรค์ได้อย่างนี้มันจะมีแบบสวรรค์ล้นไหมแบบสวรรค์ประชากรเยอะเกินไปคนเยอะเกินไปอะไรอย่างนั้น หรือว่าแบบสวรรค์มีพื้นที่ไม่จำกัด อ่ะอันนี้ก็เคลียร์ปัญหาได้เลยถ้ามีพื้นที่ไม่จำกัดนะ แล้วมันยังมีประเด็นที่แบบคนในนรกตายแล้วได้ขึ้นสวรรค์อีก เอออย่างนี้ถ้าคนในนรกขึ้นสวรรค์ได้ คนบนสวรรค์จะลงนรกได้ไหมอันนี้เราก็ไม่รู้ไงก็ต้องรอดูกันต่อไปกับเข้าประเด็นเรื่องเพลงดีกว่า เพลงนี้ท่อนที่ผมชอบจะอยู่ช่วงหลังๆนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ฟัง
Hell is forever, whether you like it or not. Had their chance to behave better, now they boil in the pot.
ก็เจอท่อนนั้นเข้าไปก็ต้องเปิดวนซ้ำหลายๆรอบเลยแบบเฮ้ยมันมันมันว่ะทำนองมันเอาเรื่องว่ะ เพลงนี้ถ้าถูกจัดอันดับจะอยู่เหนือ Happy Day in Hell นะครับ จะรู้สึกว่าชอบเพลงนี้มากกว่า Happy Day in Hell อยู่บ้างเพราะมันมันกว่า <laughs> ถ้าถ้าถ้าใช้เกณฑ์ความชอบนะ ความความมันมันดีดสูงเลยไงก็เลยให้เหนือกว่า Happy Day in Hell สำหรับผมนะ เพลงนี้แต่งโดยคุณแซมฮาร์ปกับแอนดรูอันเดอร์เบิร์กคนดีคนเดิมนี่เอง ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรจะเป็นเรื่องน่ารู้ของ อี พี สอง หรือเปล่าก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับ ผมเปิดแบบ อี พี อี พี ไทยไม่เคยต่อจบได้สักทีเลย เอ้ยอันนี้แหละ อันนี้ว่าจะต่อให้จบ แปด อี พี แล้วก็ปิดด้วยจัดอันดับเพลงให้ได้เลยนะ อันนี้ที่วางแผนเอาไว้อะหวังว่าจะเป็นไปได้นะ หวัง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 ไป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 เจอกันคลิปหน้านะครับ วันหน้าหวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่
Wanna how the sunlight moves so fast. The more I chase, the more the face I've gone too wild.